แล้ววันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Night Drive นะคะ คืนหลอนซ่อนทาง Night Drive ขับรถตอนกลางคืน เดี๋ยวณิชาจะขอเล่นนี้ก่อน และถ้ามันใช้เวลาไม่นาน ถ้าสมมติณิชาเก่งมากเคลียร์เกมได้ไว ค่อยว่ากันว่าจะได้เล่นอีกอันนึงไหม อ่านหน้าผาโอ้ my god หน้าปีนมาก you guys see โอ้ my god นี่มันน่าปีนมากนะ ถ้าในชีวิตจริงอ่ะ นี่จะจอดรถแล้วไปปีน เปลี่ยนเป็นเกมปีนผาได้ป่ะ เฮ้ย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  I saw something ขนลุกขนลุกขนลุกขนพองขนลุกขนพองเขาจะทำอะไรปะเนี่ย จะทำอะไรเราปะ ว้ายไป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 ผิดปกติผิดปกติไปรถคันนี้ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นรถคันนี้ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นรถคันนี้ไม่อนุญาตให้ใครขึ้นนะคะ ว้าย รถทางผิดปกติ
Oh shit.
ว้า ย
Here we go again.
ว้ายเป็ดปะคะ ว้ายอย่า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 ยุ่งกับหนูเลยปล่อยหนูไปเถอะ ว้าย ว้ายอะไร อะไร ข้างหลังรถมาชนจะมาจี้ทำไมล่ะรีบพี่ก็ออกขวาไปดิ ไอ้ สองข้างทาง ยังตกกะปิเหมือนเดิมเฮ้ยเสียงอะไรอ่ะอ๋อช้าง พ่อลูกขอไปหน่อยนะพ่อจ๋าพ่อนะพ่อนะ อ่ะลูกขอไปหน่อยนะพ่อนะ จ้าจ้า ทำไมเหมือนได้ยินเสียงช้างตาม ว้ายตกมันตาแดง ว้ายรถคว่ำด้วยพ่อลูกขอผ่านได้ไหมพ่อ อ้าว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  อ้าว พ่อ พ่อ โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้ย อะอะไรแน่ผิดปกตินะคะมี ว้าย ไม่ใช่เห็นเขาแลบลิ้น หรือเปล่า เอาเป็นว่าผิดปกติไป เลี้ยวซ้าย ชาว้าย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 กระจกหลังเห็นบ่ กระจกหลัง ว้ายว้าย อ้าวอ้าวอ้าวอย่ามาอ้าว ออกไปจากรถดิฉันอ้าวกระซิบเหรออ้าวว้าวว้าวว้ายอย่าบังบังทาง มองไม่เห็นคุณพี่คุณพี่คุณพี่หน้าขาวมากเลยใช้แป้งอะไรอะคะ ณิชาเช็คว้ายยาย speed บนอะ ผิดปกติไม่จอดด้วยไอ้ไม่จอดไม่รับไม่เช็ค อุ้ยได้ยินเสียงวิ่ง ได้ยินเสียงวิ่งอย่าทุบหนูรีบอยู่หนูก็รีบให้อยู่นะรู้แล้ว รู้แล้วไม่อยากเล่น